สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมาเล่คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวสุดน่ารัก น่ารักมากๆเลยครับของสาวๆ ไอ บี เค รวมทั้งพรพันธ์เกิดปราดด้วย ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นไกด์เลยก็ว่าได้ครับ มาวันแรกสาวๆได้ไปพักผ่อนกันที่ชลบุรีครับท่ามกลางริมทะเลสวยๆ ริมทะเลงามๆ ก็คงจะถูกอกถูกใจสาวๆทุกคนครับ ล่าสุดสาวๆ ไอ บี เค ก็ได้มาเที่ยวกันที่วัดอรุณหรือว่าวัดแจ้งที่กรุงเทพมหานครของเรานั่นเองครับ มาทั้งทีจะไม่มากรุงเทพไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับสาวๆ แต่ละคนนี่เลยครับดูได้เลยเซลฟี่กันน่ารักมากๆ ซึ่งนี่เลยครับตามภาพสาวๆ ได้กางเกงช้างกันไปคนละตัว ถึงกับเอามาเซลฟี่แล้วก็ลงโซเชียลเลย ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สุดปังสุดยอดจริงๆครับแน่นอนนะครับกางเกงช้างก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองไทยไปแล้ว นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ชื่นชอบกันมากๆเลย อย่างนักวอลเลย์บอลไม่ว่าจะเป็นรายการระดับโลก หรือรายการระดับอาเซียนที่เราได้เป็นเจ้าภาพ สาวๆต่างชาติทุกคนก็ถูกอกถูกใจกันมากเลยครับกับกางเกงช้าง รวมทั้งสาวๆ ไอ บี เค ด้วย ถึงกับเซลฟี่ฉ่ำๆเลยครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์บรรยากาศน่ารักครับ สาวๆมีความสุขแฮปปี้กับการมาพักผ่อนในประเทศไทยในครั้งนี้ด้วย ยิ่งมีพรพันธ์ก็ยิ่งอุ่นใจครับ